สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอกองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะก็ขออนุญาตค่ะเอาคำถามจากกระทู้ถามของกรมกิจการ ผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง ของมนุษย์นะคะเป็นกระทู้ถามเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขออนุญาตเอ่ยถึง ค่ะก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ ค่ะผอ.น้อยเข้าไปดูค่ะ เอ่อท่านถามว่าท่านตั้งกระทู้ถามว่าไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในช่วงเดือนตุลา ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผอ.น้อยมาดูแล้วน่าจะเป็นคำถามที่หลายๆท่านที่จะสนใจนะคะกรณีที่ท่านไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในเดือนตุลาคม ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเดือน สองเดือนตุลาคมเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ ใหม่นะจ๊ะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้น สิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะอยู่ที่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสิ้นปีงบประมาณก็คือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นเคสนี้อาจจะเนื่องจากท่านย้ายภูมิลำเนา ท่านย้ายภูมิลำเนาจากตำบลอื่นตำบลที่ท่านเคยรับ แล้วมาอยู่ที่ตำบลใหม่ ค่ะมาอยู่ที่ตำบลใหม่ท่านต้องแจ้งการย้ายภูมิลำเนาณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ที่ท่านย้ายเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะท่านต้องไปแจ้งลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะเพื่อที่จะรับต่อเนื่อง เพื่อที่จะรับต่อเนื่องในปีงบประมาณใหม่สิ้นปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ก็คือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แน่นอนเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านได้รับ แต่ท่านบอกว่าไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนตุลา ถึงเดือนพฤศจิกาสอง สองห้าหกห้านะคะ สองเดือน เพราะฉะนั้นแน่นอนอาจจะอาจจะนะคะอาจจะย้ายภูมิลำเนาแล้วไม่ได้แจ้งณท้องถิ่นแห่งใหม่ณตำบลใหม่ที่ท่านย้ายเข้ามา เพราะฉะนั้นด่วนเลยนะจ๊ะ ด่วนเลยภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านต้องไปแจ้งขอรับสิทธิ์เป็นการต่อเนื่อง เคสนี้เกิดขึ้นที่ตำบลที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ ค่ะก็ไม่อยากให้เสียสิทธิ์นะจ๊ะ ภายในเดือนนี้ค่ะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ท่านต้องไปรีบแจ้งขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ กรณีย้ายภูมิลำเนา กรณีย้ายภูมิลำเนายังทันนะจ๊ะยังทันค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติม ค่ะท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ กรณีย้ายภูมิลำเนาหรือในเรื่องของอื่นๆ ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ